เอาละครับ ก็ทุกอาทิตย์ก็เจอกันเหมือนเดิมครับผม ศึกดวลปีศาจครับ และในศึกดวลครั้งนี้นะครับ มีการ์ด buff สีแดงโหลดเข้ามาในตัวเกมพอดีครับ โอ้โห นี่คือแบบ กว่าจะได้แบบนี้คือหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับกุญแจนี่หมดไปเยอะเหมือนกันนะ อ่าจะได้พลังโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์มาสามแถวสองอันแบบนี้ครับ แต่อีกอันหนึงนี่คือแบบ โอ้โห คือแบบอันนี้ฮะ พลังป้องกันคือแบบสามแถวนี่ โอ้โห มันเจ็บช้ำจริง โอ้โห ดูพลังโจมตีของเราครับ อยู่ที่ สามล้านสามแสนสามหมื่นนะครับ โอ้โห จุกๆกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาดูสุรปีศาจกันเลยครับ เอาละครับ แล้วนี่ก็คือ รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เราเจอกับคุณ น่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยคุยกับเขาเลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เป็นฝ่าย ทางเขาเปิดก่อนเหมือนเดิมครับ ทางเราเล่นสายตั้งรับฮะ ลองเชิงฮะหลังๆมาคือทางเราไม่ต้องออก skill ครับ คือแบบยืนนิ่งๆอะแค่ยืนนิ่งๆอะเอออีกฝ่ายตรงข้ามก็แบบล้มกันเป็นระนาวอะไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ สงสัยง่วงนอนนะ แล้วก็ไล่โจมตีจาก โกลิบาสครับ แล้วไงฮะ ค้างเลยอ่ะเออ แล้วโจมตีแบบบ้าคลั่งมาครับโอ้โหนี่มัน damage หรือว่าเปรตเดินได้เนี่ยโอ้โหไม่มี ไม่มีสักไม่มีสัก damage เลยครับเมื่อกี้แล้วโกเวสื่อเตะไปที่หน้าโบลอนครับ สี่ล้านครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงไล่โจมตีครับพักโฆษณาไปสักครู่แป๊บหนึ่งครับคือเลเซอร์คลั่งมาครับ น่าจะล้านกว่าไหม โอ้โหสิบสามล้านโอ้โหนี่เป็นการไล่โจมตีแต่ว่ายิงไปสิบสามล้านนี่ก็ถือว่าแรงนะ ไม่ได้หวัง damage ครับหวังที่เอ่อพลัง passive ครับเผาไหม้ฮะ และโซนิกสาดดาวกระจายมา นี่คือแบบยังไม่ถึง turn นะ <laughs> นี่คือยังไม่ถึง turn เรานะครับนี่คือทางเขาเปิดก่อนนะครับ แค่เปิดแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือโซนิกครับเขาเปิดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ และโบลอส ulti มา ยี่สิบล้านครับนี่คือไล่โจมตีนะยี่สิบล้านแรงมากฮะ แล้วก็ซัดดาวกระจายมาครับ สิบเอ็ดล้านนะ โอ้ยังไม่ถึง turn ครับตอนนี้คือยังไม่ทันได้โจมตีอะไรเลยครับคือแบบว่ายังไล่โจมตีอยู่นะ ไล่โจมตีแต่ว่าโอ้โหล้มกันไปแบบโอ้โห โอ้ นี่มันเกินไปแล้วฮะโอ้ และนี่ก็เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผมเจอกับคุณ คุณนัทนะฮะ คุณนัทนี่เหมือนจะเปลี่ยนชื่อนะครับใช่ไหม แต่ก่อนเขาใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ เออไม่เคยเห็นเลยอะไม่ค่อยเห็นชื่อนี้เลยครับในศิลปิศาสตร์ครับไม่เห็นมานานมากไม่ใช่เห็นนานมากคือไม่เห็นเลยอะ คือไม่เห็นชื่อนี้เลยอะ เพิ่งเห็นวันนี้วันแรกครับศึกดวลปีศาจนะฮะ และปืนใหญ่ถล่มจักรวาลมาครับจากฝ่ายตรงข้ามครับและโจมตีจาก ราชาทรลึกครับ โบรอส และตอนนี้ยังไม่ถึง turn เรานะฮะไล่โจมตีไปครับ ไล่โจมตีกลยุทธ์ครับ ราชาปีศาจครับ ราชาทะเลลึกหลงกับราชาปีศาจเลยเรียกว่าลูกพี่แล้วกันลูกพี่ไล่โจมตีไปแล้วครับแล้วก็โคอิสึเตะไปที่แรกครับหนึ่งพันล้าน แรงจัดเลยหนึ่งพันร้อยกว่าล้านฮะ ฟินิกซ์มันจะจับ ราชาทะเลลึกนะฮะ โอ้โหยังฉีดแรงเหมือนเดิมครับสิบสาม สิบห้าล้านครับเมื่อกี้สิบสามล้านครับทีนี้สิบห้าล้านฮะ และโบลอสยิงถล่มดวงตะวันจันโอชามาโอ้โห แปดพันล้านนะฮะ อ่าฝนสังหารมา damage ไม่มีเลยครับโอ้โหเกินไปจริงๆนะ คือโล่แบบถึกมากครับทำให้แบบโซนิกเราเปิด skill ไปคือไม่มี damage เลยแม้แต่นิดเดียวนะ และถึง turn ของ มันชื่อเลยนะไอ้ด้วงโอ้ไอ้เวนเอ้ย <laughs> อาชูล่าคาบุโตะไม่เห็นตัวนี้นานแล้วจำชื่อไม่ได้ไอ้อาชุยอาชูล่าคาบุโตะโอ้โห แต่ปืนใหญ่มาครับ ถล่มดวงตะวันฮะตุ้ม กลายเป็นโกโก้คันครับนี่ damage เท่าไหร่ครับ ห้าสิบสี่ล้านนะโอ้โหอย่างแรงครับ นี่คือยังไม่ถึง turn เราครับโอ้โหมาถึง turn เราแล้วฮะ นี่เป็นคนแรกครับที่ทำให้ถึง turn เราได้ครับเราได้ส่วนไปแล้วหนึ่งทีครับ และมาเลยราชาทะเลลึกก็โอ้โหไล่โจมตีมาโอ้ จี โฟร์ สัตว์คลื่นเลเซอร์คลั่งโอ้โห โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหยิงมันจะสิบสามล้านหรือสิบสี่ล้านโอ้โห แล้วยังไงครับ แล้วก็สาดเข้าไปอีกติดโล่ไปโอ้โหมันติดโล่ครับไม่มี damage อะ แล้วก็ระเบิดตุ้ม โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหถึง turn โอ้ทำให้ถึง turn โบลอสได้ครับ และมาถึง turn โบลอสครับยิงไปสามสิบเอ็ดล้านครับจบเกมหรือเปล่าครับยังฮะ ยังมีตายเกิดของฟินิกครับ และลูกพี่ก็ไล่โจมตีธรรมดาครับ โคเกสึกลับมาแทงเขาไปหนึ่งที ไม่มีอะไรฮะ แล้วโคเกสึเราเตะกี่ล้านครับเนี่ยน่าจะห้าสิบล้านไหม โอ้โหร้อยล้านนะเปล่าโอ้โห โคเกสึเตะเป็นร้อยล้านได้เปล่าครับเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างเวอร์ฮะนี่มันโคเกสึอะไรเนี่ย โคเกสึร่างทองอะเนี่ย โอ้แล้ว ฉีดไปเลยครับ ทะลุไปโอ้โหแปดสิบเจ็ดล้านครับโอ้โห และนี่ก็มาถึงรอบ ชิงชนะเลิศครับผมเจอกับราชาปีศาจเจอกับ Google นะครับนี่คืออันดับหนึ่งของราชประลองนะฮะ บอกเลยว่าทีมเต็มเขานี่แบบ ตึงจัดเลยอ่ะคือผมสู้ไม่ได้เลยครับ คือแบบว่าสลับกันไปสลับกันมาครับแต่เป็นฝ่ายของผมที่จะมีเปอร์เซ็นต์แพ้มากกว่าครับ เปอร์เซ็นต์ชนะผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับคือแบบว่า ต้องโยกตัวละครนะฟินิกเขาแบบจับแม่นมากครับโอ้จับตัวหลังนี่แบบโอ้โหจับ จี โฟร์ ออกจากสนามนี่ผมแบบนั่งเสาเลยอะ โอ้โหแต่ว่าเมื่อมาอยู่ในสิบดวงปีศาจนี่ผมบอกเลยว่าใครก็ไม่รอดฮะ และไล่โจมตีแบบกลยุทธ์มาครับ จี โฟร์ ครับ โบรอสปืนใหญ่คำรามถล่มดวงตะวันจันทรุปราคายิงโอ้ย สามล้านนะโอ้เบาจัดเลยอะ และหาฝนสังหารมาครับสองล้านสามครับ และนี่ถึง turn เขาอยู่ครับมาแล้วครับ เหมือนฟินิกซ์จะคาบราชาทะเลลึกออกไปครับ ถ้าคาบ จี โฟร์ ได้คงคาบไปแล้วครับ โอ้โหเขาชอบคาบ จี โฟร์ ออกจากสนามครับเวลา เขาเอาฟินิกซ์ยืนกับ คิงนะฮะ ชอบคีบ จี โฟร์ หรือไม่ก็โซนิกออกจากสนามนี่โอ้โหผมนี่ปวดหัวเลยอ่ะโอ้โห แล้วขึ้นเลเซอร์คลั่งมาดอกนี่ฉีดหายหมดหรือเปล่าครับ ยิงไปที่สิบเก้าล้านครับ ยังครับยังไม่จบครับ แล้วเกิดมาใหม่ครับ แล้วจะปิดงานด้วยโบรอสหรือเปล่าครับโบรอสยิง คำรามถล่มอะไรไม่รู้อุ้ยห้าล้านตุ้มอุ้ยระเบิดหรือเปล่า และไม่แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ จี โฟร์ ไม่แตกครับ ระเบิดไหมไม่ระเบิดครับไม่ยังถึงเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนที่ถึงสอง turn เนี่ย เฮ้ยเขาถึงสอง turn ครับคนนี้โอ้โหเขาถึงสอง turn โอ้โห สอง turn แต่แบบ สอง turn แบบไม่ขยับอ่ะเออสอง turn แต่ไม่ขยับนะ แล้วโดนเตะไปครับ สอง turn แบบยังไม่ทันได้ถึงคิวโซนิกอ่ะยังไม่ทันได้เปิด skill หรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ หรือว่าจะได้เปิด skill อยู่ครับตอนนี้ไล่โจมตีแบบกลยุทธ์อยู่นะฮะ แล้วยังไงฮะโอ้โหแล้วฟีนิกซ์คือแบบ มันติดสถานะตายเกิดครับตอนนี้คือยื้อได้ครับยื้อได้แต่ไม่มีใครมา สวนให้ครับ ต่างรับอย่างเดียวครับไม่มีใครสวนเลยฮะ น่าจะโอ้โหเรียบร้อยฮะ เจอกันใหม่ครับผม